ครับนะฮะก็ พบสาวงามนะฮะคนจังหวัดไหนนะ
อยู่ประเทศพม่าค่ะ
อ๋อคนพม่าอ๋อคนกะเหรี่ยงเหรอ
ค่ะ
อ๋อเป็นกะเหรี่ยงนะอ๋อที่พี่เห็นไลฟ์สดอยู่เฮ้ยใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่เราเหรอแต่ว่าเราไม่ได้มัดจำมานี่
อ้าวไม่ใช่ค่ะพอดี พอดีหนูก็ไอ้นัดเหมือนกันแล้วเพื่อนก็นัดให้เหมือนกันมันเป็นเจ้าเดียวกันค่ะ
ใช่ไหม เจ้าเดียวกันแน่นะ
ใช่ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวมาอีกเจ้าหนึ่งเดี๋ยวพี่สับสนเลยนะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แน่นอน
นะฮะไม่ใช่นะแต่เราเป็นกะเหรี่ยงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนะฮะแต่พูดไทยได้ชัด เขียนหนังสือไทยได้ไหมพิมพ์ไทยได้ไหมเดี๋ยวพี่จะเปิดดูข้อความนะฮะนะฮะชื่อว่าน้องอะไรนะ
ชื่อน้ำค่ะ
น้องน้ำนะฮะแล้วมากับเพื่อน
มากับเพื่อน
อันนี้ก็กะเหรี่ยงไหม
ใช่ค่ะ
กะเหรี่ยงเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะอ๋อโอเคครับนะฮะน้องน้ำมีปัญหาเรื่องจิวที่แก้มใช่ไหม
ค่ะ
จมนะฮะซึ่งเจาะแถวไหนนะ
ตลาดบางบอน
อ่าเปิดได้เปิดได้เปิดได้เข้ามานะฮะตลาดบางบอน
ค่ะ
เนาะไม่มีชื่อร้านนะ
ไม่มี
เจาะจากผู้หญิง
ใช่ค่ะ
น้องผู้หญิงนะฮะก็เลยจมมานะครับนะฮะแล้วก็บอกได้เลยว่าทั้งตำแหน่งทั้งการเจาะนะฮะเขาไม่ใช้หัวดำกันนะแล้วก็นี่หัวเล็กด้วยที่จริงมันไม่ใช่นะครับนะ ก็จมมานะฮะก็เดือดร้อนก็มาหาพี่แจ็คใช่ไหม
ค่ะใช่
ให้พี่แจ็คเอาออกให้ใช่ไหม
ค่ะ
เอาออกได้ชิวๆเลยนะโอเคนะพร้อมแล้วนะพร้อมไหม
ค่ะ พร้อมค่ะ
นะพร้อมนะฮะนี่มากับน้องชาวกะเหรี่ยงเหมือนกันชื่อน้องอะไรนะ
นิชาค่ะ
นิชานะฮะทำงานอะไรที่เมืองไทยกันเนี่ย
หนูทำงานอยู่โรงแรมค่ะ
อ๋อโรงแรมด้วยเปิดม่านรูดป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ The Twin Tower
อ๋อโรงแรมนะฮะแล้วเราน้องน้ำทำงานอะไร
ทำงานเลี้ยงน้องหมาค่ะ
เลี้ยงน้องหมาพี่เห็นเราไลฟ์สดเป็นภาษากะเหรี่ยงด้วยใช่ไหม
ค่ะใช่
มีหมาด้วยใช่ไหม
มีค่ะ
เออนะฮะไลฟ์สดแต่เห็นตะแก้มเออนึกแล้วได้แล้วแก้มสีดำ
ค่ะ
แต่ตัวเราไม่ได้มัดมัดจำมานะ
ใช่ค่ะแต่ว่าให้เพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนให้ใช่
ให้เพื่อนใช่ไหมแน่ใจนะเพราะเดี๋ยวพี่สับสนเพราะว่าเดี๋ยวจะมาอีกคนบอกว่าเนี่ยหนูก็คนนี้หนู
ใช่ค่ะ อ๋ออันนี้ไม่โกหกร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เดี๋ยวมันจะมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะโอ
ใช่ค่ะ
หนูเป็นคนโอนให้
เคครับ
ค่ะ
เอง
เหรอ คนโอนแล้วหนูเป็นผู้ชายเหรอ
เอาใบเสร็จไหม
ไม่ใช่
ไม่หนูโอนจากผู้ชายคนนั้นนะให้เขาโอนให้อีกทีหนึ่งเขาบอกว่าเขาจะโอนให้
อ๋อเหรอ
ใบเสร็จก็มี
อ๋อเหรอฮะไอ้ไอ้เราโอนให้เขาพี่ไม่รู้สิแต่ต้องมีชื่อพี่ใช่ไหมอันนี้แต่เป็นผู้ชายโอนให้พี่อ่ะใช่ไหมโอเคอ่ะไม่เป็นไรถือว่าถูกต้องนะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพราะจะได้ไม่ต้องอ่าตามว่าใครโอนมาเพราะว่าเดี๋ยวต้องหักส่วนที่เหลือไปไงแค่นั้นเองเข้าใจไหมโอเคครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็ <coughs> เวลาเจาะแก้มต้องดูดีๆด้วยนะครับเนาะเพราะว่ามันชอบมีปัญหาเรื่องจมเพราะว่าถ้าคนเจาะไม่เป็นแล้วมันจะจมนะครับนะนะครับนะเออแล้วก็ไม่ใช่ตำแหน่งอะนะไกลไปไกลไปนะฮะโอเคครับ อ้าวน้องน้ำครับสาวชาวกะเหรี่ยงอืมนะฮะทักทายกันเข้ามาครับนะฮะครับโอเคครับ เราก็พร้อมแล้วฮะที่จะ เอาจิ๋วที่แก้มออกนะครับก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เป็นปัญหาเล็กๆนะสำหรับพี่แจ็ค ดอสันนะฮะ จมมานะครับก็มาแก้ไขได้นะครับนะก็ดูดีๆครับนะฝาก น้องๆทุกคนไว้ด้วยนะฮะการเจาะแก้มก็ต้องดูกันดีๆนะครับก็พร้อมนะฮะน้องน้ำสาวกะเหรี่ยงเนาะพร้อมนะโอเคครับไม่ใช่เรื่องยากครับนะตามมาครับ
พร้อมค่ะ ค่ะ
ครับบ้วนได้ครับนะบ้วนได้ครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับนะฮะน้องน้ำนะครับนะ สาว เมียนมานะฮะกะเหรี่ยงนะครับก็ <coughs> เจาะมาครับนะฮะตรงนี้ไกลจัดไกลไปนะครับนะฮะโอ้นะครับก็ถือว่า ออกอย่างสบายๆนะฮะเจ็บไหมน้ำ
ไม่ค่อยเจ็บ
ไม่ค่อยเจ็บเนาะสบายนะ
ค่ะ
โล่งไหม
โล่งค่ะ
โล่งเลยนะฮะนะโอเคยินดีด้วยนะครับนะโอเคครับ
ค่ะ
โอเคครับนะฮะก็ถือว่าโล่งอกไปทีออกนะออกเรียบร้อยนะฮะจมมากี่เดือนนะสองเดือน
ไม่ถึงเดือน
นะ ไม่ถึงเดือนนะฮะแต่ว่า ลึกนะฮะก็คือจมลึกแล้วก็มันตัวมันสั้นนะครับนะฮะซึ่งตัวนี้นะฮะเราจะให้ดูเลยครับว่ามันเป็นยังไงนะครับนะฮะโอเค โอเคนะฮะ อืมนะฮะ เห็นแล้วตกใจนะฮะตกใจตัวที่น้องเขาเจาะให้นะฮะครับเป็นน้องผู้หญิงเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อนะเป็นน้องผู้หญิงนะครับนะ ตกใจมากเลยครับนะเป็นตัวที่เล็กอันนี้ไว้สำหรับเจาะหูอะนะฮะอ่ะนะช่วยถือหน่อยสิ นี่ครับนะฮะนี่ ตัวที่น้องเขาเจาะมาคือตัวนี้ นะฮะนะสีดำนะฮะแล้วก็เป็นตัวขนาด เล็กมากอันนี้ไว้สำหรับเจาะหูหรือเจาะพวกปากอะ ปากอ่าปากล่างนะฮะปากล่างได้อยู่ครับ โอเคก็ถือว่าเป็นการเจาะผิดนะนะพี่ถึงบอกว่าถ้าเจาะผิดมันก็จมเนาะนะฮะแล้วเขาก็ไม่ได้อธิบายอะไรด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่อธิบายเลยก็เจาะไปสุ่มสี่สุ่มห้านะครับโอเค ก็ดีใจโล่งอกไหม
ไม่ออก
โล่งอกหมายว่าสบายใจนะฮะภาษาไทยถ้าภาษาเขมรว่าไงไอ้ภาษาพม่า
ภาษากะเหรี่ยงนะคะ
กะเหรี่ยงเอาว่าไงโล่งอก
ตามหมอ
ตังเมาะ <laughs> โอเคดีใจด้วยครับนะโอเคครับนะขอบคุณมากนะฮะอ่ะบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บค่ะ
โอเคครับ